ได้ได้พอจะมีตัวช่วยสักหน่อยไหมวันนี้
ขออนุญาตช่วยร้องเพลง
ฮะเออ คุณพี่คนหล่อมาในผลงานเพลงอะไรนี้
วันนี้มาในเพลง
คนเหนือคนเหนือ
ทุกคน
เอาทุกคน
ขอดูเอวสาวๆหน่อยเร็ว
ว้า
เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะลืมคิดเธอไม่ได้ว่าเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่าอะไรเธอชอบอะไร
มากับผัวค่ะ
โอ้โหกลับบ้านเลย
ผัวเพื่อนค่ะ
ไม่ได้
รอฟังให้จบก่อนสิ
ฉันไม่ได้มีหัวใจเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแค่เราที่จะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไม่ต้องเสียใจ แต่ฉันมีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้มีแค่เธอเท่านั้นบอกอย่าทิ้งกันทำให้หัวใจฉันที่พอ ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร เธอจะรักได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่มีบ้านที่นั่นอยู่ลำบากข่าวอยากมาแค่นี้ก็อยู่ต้องใจเธอมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงใจ
ทุกคนทุกคน
หัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งกันเราให้หัวใจฉันที่พอ
ทำยังไงทีนี้ โซโล่แคนไปด้วยแม่แม่ไป ม้วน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  เล่นด้วย
โดนหลอกโดนหลอกนะ ขอบคุณครับผม ที่หลงรักเธอเขาแล้วไม่ยอมยายี หัวใจที่ดวงนี้ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอจะทำหัวใจ
เอาแม่สตรี มือสอง
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดจะว่าเอา
คนไหนวันนี้คนไหน
เพียบเพียบเลยครับ
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกดีลองดูฝั่งนี้
มาลูกคอขนาดนี้ผมก็ตาย
ใส่เขินเขินก็สวยเหลือเกินอยากใกล้ ชี ไม่จ้อง
นี่เขาเรียกกันเพราะอะไรป่ะ
ชีลูกทำไม
สามีเขาชอบ
ก็บอกเอ้ยกระบูได้ใด สู้โส องค์เอว อลังงานสร้างพักดีเต้นแรงกว่าเราอีกสนอง
หน้าเหมือนผมเลยนะพี่
ของไอ้แน่นะได้ไหมคนดี สิมีบุญบ่ชาตินี้สิได้บายสีสู่ขวัญเรามา
หนุ่มๆช่วยผมร้องหน่อยครับผม
ทูทูโฟ
พี่หลงรักเธอเขาแล้วและไม่ยอมยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายมาสตรี
มือสอง
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดจะว่าเอาบุญ ส่งเสียงให้คุณยายที่ได้ครับผม ความสามารถเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงและดนตรีไหนจะเต้นอีกต่างหากแล้วนั่นเลยอีกต่างหาก มานี่ก่อนมานี่ก่อน ที่นี่มีอีเมหรือเปล่าครับผมขอดูเอวอีเมได้ไหมครับผม ลุกขึ้นมาสายเอวหน่อยเร็ว
อีเมลลุกมาล่อนหน่อยนะเมนะ มีไหมอ่ะ
พี่แฟนคนนี้คืออีเมหอยใหญ่
คนไหน
น่ารักสดใสแต่มีหัวใจเล็กนิดเดียว
เม
ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีฉันก็เป
เมไปไหนแล้วเม
ลี่ยว เอาละคืนนี้มีแฟนต้องเล่นแน่ๆเชียว
สักเพียวไปแล้วที่รถลันแลนแตนแตนมันบอกคืนนี้อยากให้แฟนละเหี่ยวแล้วเอาแล้วไหว ตัวสาวก็มาตัวสีก็มาก็ไม่ไหว มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยั่วเลยแม่ดูก่อนแม่ดูก่อน เมลอนเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอน
เมลอนเมลอนเลย
แม่สู้เอ้าเมลอนเมลอนเมลอนเลยแม่ เมลอนเอาแม่เมลอนเมลอนเลย เมลอน
เมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่คนกี่แก้วก็ไม่รู้อยากปากแห้งจังเลย เมาแล้วก็เรื้อนเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมพี่เมย์ช่วยหยุด กูเริ่มตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็คันหูเอา เดี๋ยวเมาแล้วเดี๋ยวราดหูกินกันสองคนจะดีไหมแต่ว่าจะต้องงอแงแต่ปากก็อยู่ไม่ไหวถ้ามันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่เลยเอ้ย
เมลอนเมลอนเลย
ว่าก่อนเมลอน
เมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย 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 และในวันนี้ มีนตราอินทิราไม่ได้มามือเปล่า
มือเปล่า ตกใจเมื่อกี้
เราสะบัดแรงมากเลย
ตกใจตกใจ
หนูไม่ได้มามือเปล่านะวันนี้มีของมาฝากด้วยโอ้ย
ครับผม ครับ
แต่มันเป็นของเล็กๆนะ
ไหนไหน มีอะไรมีอะไร
ไม่รู้ไม่รู้พี่ๆแม่ๆน้องๆเขาจะชอบเปล่า
เออมีอะไรมี
เป็นตุ๊กตาค่ะลาบูบู
อะไร อันนี้ของแท้นะบอกเลยบอกเลยโอ้โหเดินโชว์เดินโชว์เดินโชว์เออ โอ้ยพอแล้ว โอ้ยเขารู้แล้วว่าเป็นเราบู
กลัวเขาไม่เชื่อ
เขารู้แล้วว่าเป็นของแท้
กลัวเขาคิดว่าเอาเอาย้อมแมวอะไรมาหรือเปล่า
เขารู้เขารู้เขารู้แล้ว
ของแท้นะเนี่ยคุณพี่
ของแท้ใช่
เวอร์ชั่นหนึ่งของแท้นี่เขากำลังตามหาตัวอยู่สีชมพูด้วย
ใช่ ใช่ผมใช่ครับผมหายากหายากหายาก
แต่ทีนี้ยังไงดีล่ะยากเลยหนูเอามาตัวเดียวนะตุ๊กตาแต่คนเราเยอะมากเลยทำไงล่ะ
วันนี้กฎอาจจะแบบซับซ้อนนิดนึง
ขอกติกาแล้วกติกาซับซ้อนเหรอ
ซับซับซ้อนมาก
อุ้ยยากนะเนี่ยทำไง
เต้นเต้น
ไม่แจกแล้วดีกว่าซับซ้อนไง
โอ้โห เต้นเต้นกับพวกเรา
เต้นเหรอ
ใช่
เอาเพลงอะไรดี
มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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  โดดดึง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 แล้วก็หมูเด้ง กระโดดดิ้วดิ้ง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 ดิ้วแล้วก็หมูเด้ง กระโดดดิ้วดึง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 แล้วก็หมูเด้ง กระโดดดึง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 แล้วก็หมูเด้ง พอ
อะไร
เพลงเพลงหมูเด้งได้ปะ
มันไม่มีท่าเต้นอะไรเลยโอ้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่มีไม่มีอะไร
มันเต้นยากเอาดีๆ
มันเต้นยากเอาเพลงใหม่เพลงใหม่
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาเพลงใหม่เพลงใหม่ จนเธอลำเดียจะมาลองใครนึกพองนึกพองนึกพองนึกสาย โอเคได้แค่นี้
โอ๊ย
ไปสั้นเอาแค่นี้
อะไรอุ้ยเขาหลังจะเล่นนะลงทุนไปฝึกไปแกะเพลงมา
เพลงมันยาก
อุ้ย
ไม่เอาเอาเพลงใหม่เอาเมลอน
เอาจริงยัง
เต้นเมลอนกับเราเอาจริง
เอาจริงหรือยังเนี่ย เต้นเมลอน
แต่คนที่เราจะเลือกจะต้องมีกุญแจรถโตโยต้า
เฮ้ย
เอางี้เลย ไหนใครมีกุญแจรถโตโยต้าชูขึ้นมาให้ผมดูหน่อย
ใครที่มีกุญแจรถโตโยต้าและคิดว่าเอวดีสุดๆไปเลย
เอา มา
ยกมือขึ้นมา
เพื่อนมีเอามาแต่ว่าต้องขอมีกุญแจรถ
แม่มี
คุณแม่ขึ้นมา ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง คุณพี่ไม่ขับรถมาเลยเหรอครับ
ไอ้บอกว่าไม่
มันยากไปไหม
ไม่อะกลัวงานคนเยอะรถจะติดพี่นั่งแท็กซี่มาเขาบอกงั้น
มันยากไปเอาไงเอางี้
มีมีเขาหากันอยู่
หากันอยู่มีไหมขอเรียนเชิญคุณพี่มาทางด้านบนหนึ่งคนมา
มีนะ มา ไอ้คุณพี่หมวกขาวเรียนเชิญเลยจ้ะ
เออ ซ้ายมือมีไหมใครขับรถโตโยต้ามีไหม เฮ้ย ผมเยอะนี่กระเป๋าไปไหนวะกระเป๋า
ไม่ต้องไม่ต้อง เป็นนักดนตรีเขาไม่ให้แข่ง
ผมไม่ได้แข่งแต่ผมอยากจะเอากุญแจรถโตโยต้าของผม
ทำไม ไปให้หลาน
ให้เขาขึ้นมาเต้น
เหรอ
ผมก็ขับโตโยต้าผมบอกเลย ผมบอกเลยเออผมอยากให้เขาขึ้นมาเสื้อฟ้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 า
คนไหน
ข้างหน้าคุณเนี่ยเออ ขึ้นมา
อุ้ยมีมีพอดีเลยค่ะ
เอ้ยไม่เอาเฮ้ยถ้ามีขึ้นมาเลยมีขึ้นมาเลยมีขึ้นมาเลยเอามาคุณแม่ขึ้นมา
มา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  เอาวางของวางของ เอามามามา อุ้ยบังเอิญมากเลยเนี่ย
โอเคมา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 ได้ครบแล้ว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 
อุ้ย
นี่ เราบอกแล้วเรารับเฉพาะคนที่มีเอ้ามาคุณหนูมามาเอามามาโอเคครบสี่คน
สี่คน
เอายังไงดีพี่มีตา
ไอมาสี่คน
เรียงเบอร์หน่อยเรียงเบอร์เรียงเบอร์
เรียงเบอร์เหรอ
เรียงเบอร์ เออ
โอ้ยแป๊บนึง
เอาไงดี
นี่ตัวจี๊ดไว้เบอร์สุดท้ายเลย
ตัวจี๊ดเบอร์เออตัวจี๊ดเบอร์สุดท้ายคุณแม่คนนี้คุณแม่คนนี้อ่าคุณพี่เบอร์หนึ่งนะ
ตัวจี๊ดแม่แม่
คุณพี่เบอร์หนึ่งนะ
คุณพี่คนสวยเบอร์หนึ่งนะ
หรือยังไง เออคุณพี่คนสวยเบอร์หนึ่ง โอเคคุณน้องเสื้อฟ้าเบอร์สองคุณพี่เสื้อขาวเบอร์สามคุณแม่เบอร์สี่
โอเค
โอเค
ขอดูหลักฐานก่อน
ขอดูหลักฐานก่อน
หลักฐานฮะ
อ่า
นี่หลักฐาน
นี่ใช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 ่
เนี่ย ใช่เออถูกต้องเออ
ใช่
อ้าวคนนี้ ถูกต้องถูกต้องค่ะ
นี่ก็ใช่ใช่นี่ก็ใช่
แม่ถูกต้องเลยอ่า
แม่แม่กระซิบมาข้างหู
บอกว่าอะไร
อยากจะดูหลักฐานการผ่อนไหมล่ะ
เฮ้ย
บอกอย่างนี้
ซื้อจริงผ่อนจริงเออ
ซื้อจริงผ่อนจริง แล้วดอกถูกด้วยที่นี่จะบอกให้คุณพี่
เอา มี
รู้แล้วว่ามีรถพี่
อ๋อรู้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 โอเค
จะให้คุณพี่เต้นคุณพี่พร้อมไหม
วิธีการบอกกติกานิดนึง
เต้นเมลอน
วิธีการง่ายๆเดี๋ยวจะให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านเต้นเมลอนทีละคน
อ่า ครับ อ่า
และให้ทางบ้านวันนี้ร่วมกันตัดสินนะจ๊ะ
ตัดสิน อ่า
ชอบใครเก็บไว้ในใจก่อนจะมาถามตอนท้ายทีเดียวนะคะโอเค
เออ ก็คือรับตุ๊กตาจากพี่มินตาไปเลย
ลาบูบูได้ไปเลยอ่า
มามามากันเลย คุณพี่พร้อมนะตั้งสติให้ดี
อ่ะทางนี้อย่ามาทางนี้อย่ามาอ่าอย่ามาอย่ามา
เดินลงข้างหลังนิดนึงครับ
คุณพี่คนสวยคนสวย
เออมาคุณพี่คนสวยมานี่ คุณแม่เหยียบเหยียบนิดนึงโอเค
อ้าวไป
เดี๋ยวผมอยู่ข้างนี้ ไป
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 ไปไป
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเฮ้ยเฮ้ยเมลอนเฮ้ยเมลอนเมลอน เมลอนเมลอนเมลอน เลย
และนี่คือเบอร์หนึ่งจ้า
ผมบอกเลย ถ้าคุณพี่ท่านนี้เปรียบเป็นรถยนต์
เปรียบเป็นอะไร
นี่คือลีเดอร์เครื่อง สองจุดแปด สี่จุดสี่ ครับผม
เน่
ขับสี่ โฟร์วิว
นี่
สายลุย
ขึ้นมาตอนแรกคิดว่า อุตส่าห์เอาไว้คนแรกไง
ไอ้
คิดว่าแกจะแบบอุ้ยแกจะกล้าเต้นหรือเปล่าวะเนี่ย
นี่ แล้วก็เมื่อกี้นั่งดูเห็นนั่งดูมีตานั่งดูเหมือนจะง่วงแล้วนั่งดู
เรียบร้อยเลยอะเมื่อกี้ เอามา เบอร์สอง
คนที่สอง
คนสวยเบอร์สองมา
นี่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
คนสวยนี่นี่เรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยจริง เอาเตรียมตัวนะคนสวยนะ
เออ
ไป ไป ไปไปไป
เมรอนเมรอนเมรอนเลย
เออ
เมรอนเมรอนเมรอนเลย
เอาอีกเอาอีกอะ
เมรอนเมรอน
เมรอน
เมรอนเมรอนเลย เมรอนเมรอนเมรอนเลย เมรอนเมรอนเมรอนเลยหัวหน่อยหัวเมรอนเมรอนเมรอนเลย
เมรอนเมรอนเมรอนเลย นี่คือเบอร์สองจ้า
ส่งเสียงให้เบอร์สองหน่อย คนนี้ถ้าเปรียบเป็นรถ
เป็นอะไรรุ่นอะไร
โตโยต้าคอร์สไฮบริด
เน่
นี่
ประหยัดน้ำมัน
เครื่อง หนึ่งจุดห้า
เออ
โฆษณาขนาดนี้แล้วต้องลดดอกเบี้ยให้ผมด้วย
อะไร เน่
เชิญเบอร์สาม
เบอร์สามเบอร์สามคนสวยมาเลยค่ะ พร้อมไหม
พร้อมนะ
กดดันไหมกดดันไหม กดดันไหม สบายสบายนะเอาลองดูนะ
ไป
อ้าว
ไป
ไปไปไป
เมรอนเมรอนเมรอนเลย
เอ๊ะ
เมรอนเมรอนเมรอนเลย
เอ อเมรอน
เมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมรอน
เมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมรอนเมรอน
เมรอนเลย เมรอนเมรอนเมรอนเลย เมรอนเมรอนเมรอนเลย เอ๊
และนี่คือเบอร์สามจ้า
ถ้าเปรียบเป็นรถยนต์ นี่จอดอยู่นี่
เป็นเป็นรุ่นอะไรเครื่องอะไร
กระบะกระบะรีโว
โอ้ รีโวเลยนะ
สี่ประตูสี่ประตู
สี่ประตูเลยเออ
ครับผม นี่
เอาละ
คนต่อไปมาดูเลย
ถึงเวลาแล้ว
เมื่อกี้มีอะไร
กองเชียร์กองเชียร์ เฮ้ย
นี่ เขาเรียกว่าเมื่อกี้มี Fortuner Cross แล้วก็รีโว
อ่ะ
นี่รถตู้หน้ายาวครับผม นี่ ลองดูลองดู
รถตู้หน้ายาวมาเองแล้วทีนี้
รถตู้มาเลยคุณแม่
พลังงานเยอะเอาแม่
อ่าไป
ไป ไป
ไป
ไปไปไปเมรอน
เมรอนเมรอน
เฮ้ยเมรอนเมรอนเมรอนเลย เมรอนเมรอนเมรอนเลย เมรอน เมรอนเมรอนเมรอนเลย เมรอน
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลย
เบอร์สี่จ้า
เฮ้ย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 ยาดมยาดมอยู่ไหน
เอาอย่าดมมาอย่าดม
มียาดมไหมมียาดม คุณแม่
แม่แม่ไหวนะแม่นะ
ไหวนะแม่
ไหวนะเฮ้ยใครก็ได้ช่วยโจมแม่หน่อย
มา
ไหวไหวมา
ถึงเวลา
ตัดสินครับผม
ตัดสินมายืนเรียงตามเบอร์นะครับยืนเรียงตามเบอร์
ยืนเรียงยืนเรียงตาม number ครับผมมา
มา
พี่พี่ช่วยกันนะช่วยกันนะ
เฮ้ย ไอ้นี่เสียงเหมือนงูแมวเซาใครหายใจเข้ามา
ไม่หอบหอบ
อ๋อ
หอบเสียงหอบหายใจแรงหายใจแรง
ขอขอขอ มาส่งเสียงให้คุณพี่เบอร์หนึ่งหน่อยครับ ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยนี่ถือว่าเปิดตัวมาแรงเหมือนกันนะ
เปิดตัวได้
เปิดตัวมาแรง
นี่ถ้าเป็นเดซิเบลประมาณ เจ็ดสิบเดซิเบล
เจ็ดสิบเดซิเบลนะ
เจ็ดสิบเดซิเบล
อ้าว
มา
จ้ะ
ส่งเสียงให้คุณน้องเบอร์สองหน่อยครับ เฮ้ย ไม่ธรรมดาขนาดรถยืมมานะเนี่ย
เฮ้ย อย่าไปพูด
ไม่ใช่รถคนอื่นยืมมา
ขับมา
เออขับมาเองเออ
เออเออ
มา
กี่เดซิเบล
เมื่อกี้เหรอ ประมาณเท่าๆกันเลย
ใกล้ๆเคียงกันนะยังไม่เฉลยยังไม่เฉลย
ใกล้ๆเคียงกัน เออมาส่งเสียงให้น้องเบอร์สามหน่อยครับ
อ่ะ
โอ้
โอ้เท่ากันหมดเลย
เออ คนที่นี่เขาเดซิเบลเท่ากันหมดเลย
กรรมการตัดสินยากแล้วทีเนี้ย
เออมาเหลือคนสุดท้าย
จ้ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ฮะ
ดูหน้าด้วยนี่ นี่นี่ดูหน้าด้วย
แม่แม่
เหลืออีกคนนึง
แม่ดึงขนาดนี้มาส่งเสียงให้เบอร์สี่หน่อยครับ สำหรับวันนี้คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับเป็นเอกฉันท์
ครับ
ขอมอบตุ๊กตาให้คุณพี่เบอร์สี่ครับผมอ๋อ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
อ่า
คนที่เหลือไม่ต้องเสียใจ
เอ้ย มีเหรอ
มีผมมีมาให้
จ้า
ผมมีมาให้เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมมีมา
ไม่ไม่ไม่ได้ได้ลาบูบูไม่สนใจเลยแล้ว
เออ
ได้ของขวัญไม่ไม่เอาเลยแล้วอ้าว
ผมมีมา ขอเพลงเดินแบบหน่อยขอเพลงเดินแบบหน่อยไป
เดินแบบ
ไป พอพอพอ คุณพี่
ทำไมเอ่ยทำไมเอ่ย
พี่ได้จากมินตาผมบอกเลยมันตัวเล็ก
อ่า
ของผมเนี่ย confirm เออ ตัวใหญ่แล้วก็ของปลอมด้วย
เฮ้ย
ทำไม
นี่
ทำไม
นี่
ทำไม
เข้าใจว่าเป็นคนจริงใจเป็นคนอะไรแต่ไม่ต้องพูดทุกเรื่อง
ครับ ไม่ใช่
ไม่ต้องพูดทุกเรื่อง
ไม่ใช่ เดี๋ยวกลัวคุณพี่เขาเอาไปขายต่อ
อ๋อ
แล้วแล้วก็บอกว่าเนี่ยไอ้มือคีย์บอร์ดมันบอกว่าเนี่ยบอกเลยปลอมจ้ะ คุณพี่ชอบสีอะไร
แต่ตัวใหญ่ชนะเลิศ
สีม่วงคุณน้องชอบสีอะไร
อ่ะ
สีฟ้า เอ้าเหลือตัวนี้ของพี่ครับผม
เสียงปรบมือให้ทุกท่านหน่อยจ้า
เออ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ สนุกสนานนะ กันไปหนึ่งช่วง
มีอีกสักตัวมั้ย
มี
อีกสักตัวขอขอตัวหนึ่งเอามาตัวหนึ่ง
เฮ้ย เอามา เอา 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 เอามาหน่อยมาหน่อยนี่ขนาดมีตายังติด ติดใจของปลอมเลยนะขอตัวหนึ่ง เอามา เอามา เอามาตัวหนึ่ง
นานไหมกี่ชั่วโมงไปเอามาใช้เวลากี่ชั่วโมง
นี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง นี่ ทำไม
ขอบคุณที่ให้ให้ให้ยืมไอ้พวงมาลัยขอบคุณที่ให้ยืมกุญแจนะคนสวยขอบคุณค่ะ
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
ให้เขาด้วยให้เขาด้วย
อ่าครับครับ
นะคะ
นะฮะ
อ่ะ
เขาเรียกว่าสนุกสนานกันไปหนึ่งช่วง
ผ่านไปหนึ่งช่วงนะจ๊ะกับพวกเราดูสิคะวันนี้ยังไม่ได้ฟังมีตายที่ร้องเพลงอะไรบ้างจ๊ะ
ครับ